สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับออรกรค่ะ เช้านี้ออกมาสวนแตงอีกแล้ว วันนี้มานั่งข้างหลัง กับพี่หุ่นไลกาค่ะ วันนี้ก็ ออกมาเก็บแตงโมเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุน ก็ดีใจค่ะ ที่แตงโมเราออกมาแล้วทุกคนก็ชอบแล้วก็ต้องการ วันนี้จะมาเก็บอีกรอบนึง ไปส่งตามออเดอร์ของพ่อตานะคะ ดูค่ะลูกนี้ สวยไหมคะ นี่ ใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวย แล้วที่สำคัญคือ กินสบายใจมาก เพราะว่าปลอดสารพิษ ใครที่ได้ชิมแล้วก็ ส่งกำลังใจด้วยนะคะ มัน แตงโมเราจะมีหลายรุ่นค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปชมส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้เก็บกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือน้องกำลังโตนะคะ นี่ค่ะอีกลูกหนึ่ง ลูกใหญ่เลย เราเอาฟาง ปิดปิดไว้นะคะ เพื่อกันแดด นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มทยอยเก็บไปเรื่อยๆ ใบก็เริ่มเหลืองแล้ว ที่ได้ยินเสียงนี้ก็คือ คุณพ่อนะคะ กำลัง เอาน้ำลง สวนแตงโมที่ลงรอบที่สามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อนะคะ วันนี้มาทำอะไรคะ
สูบน้ำใส่แตงโมครับ
สูบน้ำใส่แตงโม เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราปล่อยน้ำลง แบบนี้ เพราะว่าพื้นที่ ที่เราปลูกนี่คือดินค่อนข้างแห้งนะคะ ก็สงสารน้องนะคะ ก็เลยต้องเอาน้ำลง คนปลูกก็ลำบากนะคะ ขอให้คนกินมีความสุขมากๆนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่รอบๆ แตงโมที่เรากำลังเอาน้ำลงก็คือเป็นรุ่นที่สามนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมารอดูการเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็ดับเครื่องแล้ว เพราะว่าสายแล้วคุณพ่อจะต้อง ออกไปทำงานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจค่ะ